สวัสดีค่ะ ครัวต้นอ้อพามาชมสวนหลังบ้าน อาทิตย์ที่แล้วช่วงสงกรานต์แล้วก็อาทิตย์นี้ จะเป็นอากาศร้อนมากค่ะ เราก็พยายามรดน้ำแล้ว แต่บางต้นก็ ต้นใกล้ๆสปริงเกิลไม่แน่ใจมองเห็นหรือเปล่าต้นกล้วย ยืนต้นตาย แต่ไม่ ไม่น่าจะใช่เรื่องน้ำ น่าจะเป็นเรื่องหนอนเรื่องอะไรก็ไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่าต้นที่ใกล้เคียงกันก็ยังมีชีวิตอยู่ และต้นไม้ในสวนเราก็จะมีการตัดแต่งกิ่งบางกิ่งซึ่งปกติกิ่งมันจะต้องงอกแล้วก็ขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะ ขึ้นไปหาแสงอาทิตย์ แต่ถ้าอันไหนที่เขาลงต่ำก็แสดงว่าต้นนั้นกิ่งอาจจะไม่เหมาะสม อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ ไม่ ไม่มีหลักวิชาการหรือว่าความรู้พื้นฐานเกษตรใดๆ <laughs> เพราะว่าอาศัยทำในสวนตัวเอง เมื่อก่อนก็เป็นคนทำงานออฟฟิศไม่ ไม่ได้ทำงานสวน เกิดมาก็ไม่ได้ทำงานเรื่องสวนเลย อันนี้จะเป็นกิ่งที่แบบอยู่ในลักษณะที่ไม่เหมาะสม คือเขาจะโน้มลงที่พื้นดิน เราก็เด็ด แล้วก็เหลือเขาก็ยังเติบโตอยู่ได้ค่ะ เพราะว่าทำมาสี่ปีแล้ว <laughs> ไม่ได้เฉพาะต้นมะม่วง ต้นฝรั่ง ลำไย อันนั้นจะปัญหาอีกหนึ่ง <laughs> ต้นกล้วย ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรค่ะ เหมือนใบจะเหี่ยวอีกหนึ่งต้น อีกหนึ่งต้นยังมีชีวิตรอด อาจจะต้องเพิ่มปริมาณน้ำให้มากขึ้น ต้นไหนที่ดูแล้วเขามีอะไรอ่ะ ความสดใส ก็ให้น้ำเขาแค่ปริมาณที่พอจะหล่อ หล่อเลี้ยงเขา แต่ถ้าต้นไหนที่ดูแล้วต้องให้น้ำเยอะๆ เหมือนเขาจะขาดน้ำ อันนี้น่าจะต้องอัด วันนี้เช้ารดน้ำแล้วแต่แห้งเร็วมากค่ะ ช่วง ช่วงบ่ายน่าจะต้องมีการรดอีกครั้ง ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บอะไรอะ เก็บเล็กเก็บน้อย ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว ซึ่งมันมีต้นหญ้าผสมกับต้นพริก <laughs> ต้นแอสพารากัส ต้นโอ้ หลายอย่าง กะเพรา แล้วก็มีอ้อยไข่ มีกระท่อม อาจจะไม่ได้เจาะเพราะร้อนมาก ไม่อยากเดินออกไป <laughs> กลัวละลาย มีมะเขือพวง แต่มันมีหญ้า หญ้าเยอะอยู่ ต้องค่อยๆดึง เพราะว่าไม่งั้นเราอาจจะต้องดึงแอสพารากัสไปโดยที่เราก็ไม่มองไม่เห็นค่ะ อันนี้ต้นมะยงชิด เพิ่งจะตัดแต่งเหมือนกัน ปีนี้ให้ผลอยู่หลาย หลาย หลายลูกค่ะ ต้นเขายังเล็กอยู่เลย จริงๆเขาต้นใหญ่แต่โดน <laughs> สุดที่รักตัดหญ้าแล้วก็โดนไปหนึ่งกิ่ง เขาก็เลยทดไปสักระยะหนึ่ง แต่เขาก็เติบโตมา อันนี้เดี๋ยวต้องทำการ ผูกกับเสา เพราะว่าบางครั้ง ต้นไม้ที่ยังเล็กๆ แต่เขาเติบโตขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วลมพัด เพราะว่าอันนี้มันอยู่ตรงเนินเขา ก็มีลมแรงบ้าง เราก็ต้องทำการมัดค่ะ อันนี้ยังไม่ได้มัด จริงๆมัดแล้ว เชือกเก่าอ่ะ มันหลุดไปแล้ว เดี๋ยวก็ต้องมามัดใหม่ เพื่อที่จะให้เขาลำต้นยืนตรงได้อะค่ะ มันก็เป็นการช่วยต้นไม้ทางหนึ่ง <laughs> แต่ถ้าต้นไหนที่เขามั่นคงเติบโตแข็งแรงแล้ว ก็ ก็ปล่อยเขาค่ะ แค่ตกแต่งเขาทำสาวนิดหน่อย โอเค ได้เวลาพอสมควรแล้ว <laughs> ขออำลาสวน ครัวหลังบ้านต้นอ้อ อันนี้สวนผลไม้ค่ะ หลังสวนครัวอีก เป็นสวนช่วงกลาง ก่อนถึงบ่อน้ำ บ๊ายบาย